แล้วมานะทุกคนคลิปนี้มาสั้นๆนะครับมาอัปเดตสกินกันเล็กน้อยเนาะสกินที่ทุกคนเห็นเนี่ยครับเป็นสกิน Deduction Star นะซีรีส์ Deduction Star ครับเป็นสกินของหมอจิตนั่นเองนะถามว่าสกินนี้สกินสีอะไร ไหนทุกคนเดากัน สวยขนาดเนี้ย สีม่วงนั่นเองนะทุกคนผมไม่อยากจะเชื่อจริงๆสกินสวยมากครับ สกินจะมาวันที่เก้านะครับเก้าของเดือนที่สิบเอ็ดหรือเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะ เนี่ยทุกคน สกินโคตรสวยเลยครับและสกินนี้จะมีชื่อว่าจูเลียตนั่นเองนะทุกคนสกินหลังๆเขาออกแบบโครงหน้ามาดีมากนะทุกคนคือลองเอาไปเทียบกับสกินเมื่อก่อนนะ <laughs> ผมเห็นคนเอามาเทียบกันอยู่นะสกิน My Eye สกินอ่าสกินสีชมพูกับสกินล่าสุดอะคือแบบโอ้โห อย่างกับตัวละครคนละตัว แล้วสกินที่ทุกคนได้เห็นอยู่นะครับเป็นสกินลูกแก้วซีซั่นถัดไปจะมาวันที่สองนั่นเองเพราะว่า re-rank ก็จะรีวันที่สองใช่ไหมล่ะ ลูกแก้วนี้จะมีตัวละครหลักๆอยู่ด้วยกันคือสามตัวนั่นเองนะก็จะมีแดนเซอร์ครับหนึ่งแดนเซอร์สองเกรดและก็สกินทองตัวสุดท้ายก็คือ Fool's Gold นั่นเองนะเพราะว่าก็จะเป็นลูกแก้วของ Fool's Gold นั่นแหละทุกคนไอ้ hunter นอตันนั่นแหละ และสกินของแดนเซอร์นะครับจะมีชื่อว่า Mystic Flame นั่นเองนะ Mystic Flame ครับหรือว่าเปลวไฟลึกลับนั่นเองทุกคนและสกินของเกรซจะมีชื่อว่า Demon Bane นั่นเองนะทุกคน แปลไทยไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร คือมัน Google ยังแปลไม่ออกอ่ะคิดดูออก Demon น่าจะแปลว่าปีศาจนะครับส่วน Bane นี่น่าจะเป็นปีศาจที่ชื่อว่าเบนหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจครับหรืออาจจะเป็นวลีของฝรั่งนะ สกินนี่มันก็คุ้นเคยครับเป็นสกินที่คุ้นตากันอยู่แล้วและสกินตัวละครสุดท้ายนะครับก็คือ Fool's Gold นั่นเองนะ เป็นสกินทองครับ เรียกว่าสกินหลักของลูกแก้วนี้นั่นเอง สกินสวยมากนะทุกคน อ๋ออ๋อใช่ใช่ ตามเนื้อเรื่องอ่ะคือเกรซอ่ะเหมือนจะต้องมาปราบปีศาจตัวละตัวเนี้ยอ่า ตัวที่เป็น Fool's Gold เนี่ยตามเนื้อเรื่องสกินนะ และสกินของ Fool's Gold นะครับจะมีชื่อว่า Infernal Sin นั่นเองนะ หรือถ้าแปลเป็นไทยก็บาปจากนรกนั่นเองครับบาปนรกอะไรประมาณนั้นแหละ เนี่ยแหละ สกินคือแบบโอ้โหออร่านี่ชัดเจนมากนะเปลวไฟ ทำออกมาดีมากครับ ขอดูจอใหญ่หน่อยสิ ถ้าไม่ติดนะว่าเกรซอะไปคล้ายกับวูชาง คือจะ คือตัวละครเกรซอะตัวละครโครงหน้าสวยอยู่แล้วไงทุกคน พอถ้าเราตัด ตัดเอาหน้าออกเอาแค่สกินเนี่ยผมว่า มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะของเกรซอะ แล้วมันดูซ้ำด้วย ผมว่าเขาน่าจะต้องแก้แล้วนะ แต่ของ Fool's Gold กับของ Dancer ผมว่าสวยครับ เนี่ยแต่ถามว่าถ้าเราไม่คิดว่าเออมันซ้ำกันกับ skin อื่นมันไม่เหมือนกันกับ skin อื่นๆมันก็สวยแหละ เขาเรียกว่าคนสวยนะได้เปรียบ ใส่ชุดอะไรก็สวย เออเถอะ อ่ะ ก็นี่ก็จะเป็นลูกแก้วนะครับ และ skin ถัดไปนะอันนี้แยกกันนะครับอันนี้จะเป็นของกิจกรรมนั่นเองนะทุกคน นี่นะ My Eye บอกอ้าว ไม่เกี่ยวอะไรเลยจะมาผลักกันทำไมอุตส่าห์เป็นห่วง เดี๋ยวขมับเขาให้ เดี๋ยวขมับเขาให้ อันนี้ก็จะเป็น skin ทองนะครับ ก็คล้ายๆกับตอนที่อีกามานั่นแหละทุกคน ก็ต้องทำกิจกรรมผมคาดว่านะอันนี้ผมเดานะว่าน่าจะต้องทำกิจกรรมแต่ละสัปดาห์ไปครับ คือไม่ได้แบบ ทำ อันเดียวอ่ะไม่กี่วันอาทิตย์เดียวเสร็จอย่างเงี้ยผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ครับ อาจจะได้ทำถึงสามอาทิตย์เลยเนาะถ้าเป็นตามแบบของอีกาที่มารอบที่แล้วเพราะว่าโหมดเงามายามันก็มีไงแล้วมันมีมินิเกมอีกตั้งเยอะครับ คิดว่าน่าจะสามอาทิตย์ก็จะได้ skin นี้ ก็เข้าใจได้นะมันเป็น skin ทองนั่นเองนะทุกคน อันนี้น่าจะโชว์ พวกเฟอร์นิเจอร์ skin นี่สวยมากนะพูดตรงๆเป็น skin ฟรีที่ต้องเก็บนะผมว่าต้องเก็บ เนี่ยเห็นไหม และการออกแบบเนี่ยครับตากระดุมก็ไม่มีด้วยนะเป็นตาแบบเปลวไฟเลยอะ และอันนี้ก็คือประดับนั่นเองนะประดับของ Fool's Gold ครับ เนี่ย ย้ำอีกรอบหนึ่งนะทุกคนของเหล่านี้ทำกิจกรรมครับเพื่อที่จะได้รับมาหรือเอาง่ายๆคือฟรีนั่นแหละ เนี่ยของที่ทุกคนได้เห็นอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นประดับหรือว่า skin ของกีตะอ่ะหรือว่า skin ของนอตัน คือฟรีครับ แค่ทำกิจกรรม เนี่ย แล้วประดับของ Fool's Gold อันเนี้ยผมว่ามันเหมาะกับ skin ทองของ Fool's Gold นะ มันเข้ากันดีอ่ะมันเป็นแบบ เพลิงเปลวไฟอ่ะ แล้วถ้าจะเติมนะครับเห็นว่า skin เหล่านี้สวยก็อย่าลืมเติมผ่านร้าน The Hunt Shop นั่นเองนะทุกคนถูกกันเองแน่นอนครับร้าน Shop เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะแล้วก็ขอบคุณสมาชิกใหม่กันด้วยนะครับอย่างน้องสกาย บี ที เอส นั่นเองนะ แล้วก็น้องอ้ายนะครับหรือว่าน้องวรการสมาชิกแปลงทองของเรานั่นเอง และอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ พรุ่งนี้ไม่แน่นะทุกคนอาจจะมีการอัพคลิปที่มัน ไวกว่าปกติ อ่ะเกือบลืมไปเลยทุกคนเมื่อเปิดลูกแก้วครบตามจำนวนนะครับแปดสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบก็จะได้รับโปรไฟล์เหล่านี้ไปนั่นเองนะเนี่ยนายเจมก็น่าจะเอามาเปลี่ยนเป็น โปรไฟล์ member อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าอันไหนโอเค แต่โปรไฟล์ของเนี่ยตัวนี้ก็สวยนะ ของแดนเซอร์แล้วก็ของ Fool's Gold อ่ะของเกรซสวยอยู่แล้วทุกคนและสกินถัดไปที่ผมจะให้ทุกคนได้ดูเนี่ยคือสกินของนักไวโอลิน ที่ได้มาจากการเดินเต๋าฟรีครับสกินเดินเต๋านั่นแหละ เดินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะก็จะได้ไปครับ อ่ะเดี๋ยวปล่อยให้ทุกคนดูไปแล้วกันแต่ในเจมอัพลงช็อตไปรอบหนึ่งนะ สกินของนักไวโอลิน